เรื่องของวิปัสสนานั้นไม่ใช่เรื่องพิธีรีตองอะไร แต่เป็นเรื่องของการคิดการค้น ถ้าพูดตามภาษาปัจจุบันก็เรียกว่าวิจัย วิจัยเรื่องที่จะทำให้เราจะ พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนในชีวิตประจำวัน เราจะไปนั่งวิจัยตรงไหนก็ได้นั่งใต้ต้นไม้นั่งในห้องหรือไปนั่งอยู่หลังบ้านที่มีสวนร่มรื่นไปนั่งแล้วเราก็ยกปัญหาต่างๆขึ้นมาพิจารณา เพื่อให้เห็นชัดในปัญหานั้นตามสภาพที่เป็นจริง สิ่งที่เราควรจะเอามาพิจารณา ในเรื่องเกี่ยวกับวิปัสสนานั้น ท่านวางหลักให้พิจารณาในเรื่องนามรูป เพราะว่าเรื่องนามรูปนี่เป็นเรื่องตัวเราเอง จะโดยสมมุติเรียกว่ามันเป็นเรื่องตัวเรา เพราะการศึกษาด้านวิปัสสนานั้นจุดมุ่งหมายก็เพื่อ ให้รู้จักตัวเอง ให้รู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเรา ให้รู้เหตุของสิ่งนั้น และให้รู้ว่าเราจะแก้ไขสิ่งนั้นอย่างไรนี่คือจุดหมาย จุดหมายที่เราต้องการศึกษา ให้รู้จักตัวเองให้รู้จักสิ่งที่เกิดขึ้น ให้รู้จักเหตุของสิ่งนั้น ให้รู้ว่าเราจะแก้ไขสิ่งนั้นอย่างไร